สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ FreekickZ นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวปั๊มวัดอย่างที่เรามากันบ่อยๆเลยนะครับ ช่วงนี้ราคาของขึ้นด้วยนะราคา SS เนี่ยอยู่ที่ 200 นะ แล้วก็ 3S เนี่ยจะอยู่ที่ 600 นะครับ แล้วก็ส่วน EX เนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 ขึ้นไปนะครับ ถึง 1,800 นะ ประมาณนี้ของราคาแบบขายออกรัวๆเลยนะ ส่วนโปรโมชั่นใหม่นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะมีตั้งแต่เซต90 นะครับไปยัน 300 นะครับในตัวโปรโมชั่นนะก็ตัวละครเนี่ยจะมีตัว 50 กับตัว 500 นะครับในโปรโมชั่นเท่านั้นนะโอเค แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นเซต500 นะครับ จะเป็น เติมสะสมนะ ก็เติมสะสมได้เซตหนึ่งเติม 500 ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน 3S ใหม่เนี่ยจะไม่ใช่เซตโกคูนะครับ จะไม่ใช่เซตนี้นะ จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะ3S ใหม่ โอเค แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นของในกล่องนะครับ เป็นตัวละครนะ มีตั้งแต่ A บวกจนถึง SSR ใหม่นะครับ เป็นตัว SSR ใหม่นะ ที่เราจะเล่นในคลิปนี้ แล้วก็ส่วน SS ใหม่เนี่ยจะเป็นเซตนี้เลยนะครับ สามารถสุ่มในกล่องได้เหมือนกันนะ วันนี้ แล้วก็ส่วนไอเทมฟาร์มนะครับ ก็สามารถฟาร์มได้ SX เหมือนกันนะครับ ฟาร์มนี้จะแรงกว่า SS นะครับผม ปืนจะแรงกว่า SS นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของสุ่มเว็บต่างๆเนี่ยก็ EX เหมือนเดิมนะ ก็เป็นโกคูที่เข้ามาใหม่ปะ แล้วก็ตัว SSR ทั้งหลายแหล่นะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วน ล็อกอินรายวันนะครับ ก็จะได้เป็นพวก GC นะแล้วก็เป็นตัวเช่าด้วยประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ตามผมมาหรือแชร์กลุ่มนะ ก็ได้ประมาณนี้เลย 3 กลุ่มเท่านั้น โอเค ไป แล้วก็มีตัวเช่าต่างๆนะ เดี๋ยว คลิปต่างๆ คลิปก่อนๆนะน่าจะมีอยู่ให้แล้วนะครับ ก็ผมไม่เอาขึ้นนะ ประมาณนี้แล้วกันไป
มานะครับทุกคนแล้วก็มาวอร์มมือ500ก่อนนะ 1-1 ปล่อยกูก่อนด้วย มา ไหวอยู่ มา เครื่องกำลังติดไว้ นัดปิดแอร์ เดี๋ยวจะหนาวเกินไป เอาไว้ ไป จริงๆอะไรล่ะมา เข้าแคมป์ด้วยนะ จะได้ไม่ต้องเข้าโซน มา โอ้ไม่ตาย ผมอยู่เด้ อายุวันเนี้ย หรือว่าเข้ามือ อ๋อ อาจจะรีบไปขอโทษที เอาใหม่ แคมป์ มาครับ ทำไมเราปั๊มยาทีหลังวะเอ้ย เฮ้ยเราปั๊มยาก่อนวะ แป๊บนึงนะผมต้อง ปืนมันไม่ตรงอ่ะ แตก500แค่นั้นแหละง่ายๆดูซิคนจะลงมาอีกไหม โปรเพิ่งเปลี่ยนครับ500ก็น่าจะมีราคานะ ค่อนข้างเลยอะ รอเล่นเป็น500ก่อนนะตอนแรกเดี๋ยวค่อยไป 3S นะครับ
แต่ก่อนแม่งตัวเลดาแม่งแค่400แม่งดูตอนนี้
เล่นไปนะ
แต่ก่อนเรา400กว่าไง
โซโล่ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ แบบนี้ไม่ควรโซโล่อะ เล่นน่าจะเซตใหญ่อยู่นะ ไปเราวิ่งกันดีกว่าครับ เพื่อนผมไม่อยู่สักคนเลยนะกะจะมาทำสงครามซะหน่อยเห็นมี 3S อยู่ โอ้ย แล้วก็เล่นเล่นไปนะ
เสียงมันคืออะไรวะ
อยากเล่น 3S อยู่แต่ไม่มีเพื่อนเลย
มึงขึ้นไปยิงข้างแล้วกูจะยิงกูขึ้นไปทำไม แต่ด้านบนอ่ะ เรียกเพื่อน
น่าจะโดน 2S ไล่นะครับตอนนี้
ไม่รู้ว่ะ
S S S S
ยังอยู่เลย
โดน S S ไล่โอเคตกไป กูก็ตกเหมือนกัน
ไปเล่นขึ้นไปด้านบนแล้วด้านบนหัว
ครับไม่ตาย เราเล่นไป 3S เลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไม่ไหวนะครับเดี๋ยวมันจะ คลิปมันจะสั้นไป
เฮ้ยกูได้ลูกซอง
3S ใหม่นะ
150โล
ราคาตอนนี้ก็6เกือบพันนะเกือบพันเลยอ่ะ
ตอนแรกของ 112ให้เหรอ
ขายออกรัวๆเลยนะครับใครที่ เล่นเซิร์ฟนี้อยู่ก็น่าจะรู้ดีนะครับ เราใส่เบา S S อ่ะเดี๋ยวไม่ไหว ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ยครับคนเดียวนะ เพราะเรามาคนเดียวนะ ผมว่าจะไหวแหละมั้ง โดนรวบตายแน่เฮ้ยสวยมีคนตี้
สันเต
เอ๊ะมันตี้เราอยู่
ปูเต
โอ้ย 3S รอขึ้นมาเดี๋ยว เปิดไปปั๊มยานะ กดผิด เราขึ้นดาดฟ้าด้วยนะครับทุกคน
เล่นบวกกันเหรอวะหรือว่าอะไรวะ เล่นบวกกันเหรอ อ๋อเอาควยไหมครับ
ก็ให้เล่นนะครับทุกคน
หรือเจ้าสูตรผมอะ
เราขึ้นไปมุมว่าเราโดนปิดนะ
เฮ้ยมึงก็เป็นเกย์
ตึ๊ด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  อ้าวไปตันเพื่อนเฉยเลย
มีตัวละคร SS ขายครับ 40ครับผม
ไอ้เหี้ย ทำไมไม่มีเพื่อนบ้างเลยวะ
ละคร SS ครับผม
อยากมีเพื่อนมากเลย
กูฟาร์มใหม่ไง
เดี๋ยวผมไปตามเพื่อนมาดีไหม
หาคนเต้ครับหาคนเต้
แต่มันยากอ่ะมันไม่ตื่นอ่ะ
มีสองช่วง
มันหลับปุ๋ยเลยทั้งวันนะวันนี้ น่าจะไปเที่ยวมั้ง
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาก็โดนห้อง
เราหาก่อน รอนะครับรอ
ตัวนั้นสิมาแลกปืน
คนเดียวไม่ไหวจริง
ใช่
มันน่าจะรอรวบเหมือนกันนะครับนะ
โอ้ยทันเลย
รอดู3 เมตรนะ
ขายตัว SS ครับ
เดี๋ยวได้ปืนแก๊ปปืนแก๊ปอ่ะ
โอเค รอแป๊บนะครับรอแป๊บต้องใจเย็นเล่นแบบนี้
AW ผ่านเลย
ของมันแพงนะ S
สวย น้องชายพี่
มีคนแอบอยู่
จะนั่งเหี้ยอะไรพี่ไปพี่
โดนรวบแล้วโดนรวบ
ขอแตกแตก
เอ๊ะมันประมาณนี้นะไอ พวกรวบเขาก็ประมาณนี้แหละครับเป็นถ้าผมมีทีมงานผมก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราไปตามเพื่อนดีกว่าไม่งั้นไม่ไหวหรอก
เฮ้ย3 เมตร3 เมตร3 เมตรอ่ะ
ใช่เหรอตัวนี้เหรอ
เออ3 เมตรเอาดิ
ไอ้จ๊อบอะนะ
ตัวระวังระวัง
ไอ้จ๊อบมี EX พี่ถอยมาถอยมาถอยมา
เออ 3 เมตร3 เมตร
EX EX มันเล่น EX ด้วย
ตัวไหนตัวไหนเย็ดมึงอยู่นี่
เออไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบหัว EX
นี่ไงมาลงมาลงมา
ได้ได้ได้ ขึ้นมาแล้วพี่จ๊อบไอ้จ๊อบ
เออพี่ลองเปิดเลย
เราอ้อมก็ได้อ้อมก็ได้ไปนึงนะ
น้องอยู่ไหนน้องเออไปไว้น้องชาย
โอ้ไอ้จ๊อบ ชั้นสี่ผมมันไอ้จ๊อบอยู่ชั้นห้าไอ้จ๊อบอยู่ชั้นสี่พี่ ทุกเม็ดเลย
มึงชั้นไหนเนี่ย
ทุกเลย
แล้วกูโดนปิดห้องกันนะระวัง
ชั้นอะไรพี่
มึงอะโดนปิดห้องมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมอยู่ชั้นสี่
มึงไม่ขึ้นชั้นห้าเลยชาย น้องแม่มึงควักปืนก่อน
หามันดิพี่ เฮ้ย3 เมตรข้างในปะใช่3
รอโดนจิ้มเลย
เมตรปะวะ
เออมีสัตว์ไปตัวนึงไอตัว
3 เมตร 2 ตัวเปล่าไอ้จ๊อบไหมไอ้จ๊อบ หาเลยหาเลยหาเลย
จ๊อบแจ๊บอะ
โอ้แล้วตัวกูยังเด่นอะ ตัวใหม่
ตัวกูเด่นกว่ามึงอีกตัวฟ้าเลยไอ้เหี้ย
<laughs> หามาดิพี่
นี่แล้วกูเซ็ตทีมเซ็ตเอ็มดี
ไม่ได้ไงเอเออะพี่เห็นปะเห็น
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วหน้ากูเห็นปะเห็นปะ
ปะ เห็นตายแน่พี่ตายแน่
เนี่ยเห็น กูโดนเหี้ยฟันเนี่ย เนี่ยไม่เห็นแล้วนี่ตัวมึง
ไอ้จ๊อบชั้น 3พี่ไอ้จ๊อบชั้น3
อยู่ชั้นสามเหรอ
ใช่ใช่จ๊อบชั้น3นั่นเพื่อนเราถมอยู่ชั้น2แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น มาหน้าไม้หน้าไม้อาร์ต
ไอ้จ๊อบชั้น1 พี่ไอ้จ๊อบชั้น 1พี่ ไอ้จ๊อบชั้น1 ใช่ใช่ใช่
ชั้นหนึ่งเหรอ อันนี้สอน
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว หน้าไม้พี่หน้าไม้ไหนไม่แตกไม่แตกไม่แตก
น้องกูแตกได้น้อง
พี่ไหน
อยู่นี่นี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออคือนี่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 คือข้างมันเนี่ย ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
3 เมตร2ตัวใช่ปะ3 ตัวมั้งเฮ้ยพี่รอจ๊อบนะรอจ๊อบนะ
หลายตัวกูเห็นนะ สองสามตัว เออวันวันเนี่ยเนี่ยขึ้นไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
นี่หันไปได้หันไปหน้ากูเนี่ยหน้ากูเนี่ย นี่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 ถือยาเนี่ยถือยาเนี่ย
ชั้นอะไรอ่ะ อยู่ไหนวะ ยังไงไอ้จ๊อบพี่
มาเข้ามากูดิเข้ามาหากูเข้ามาหากู
ได้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
รอสวนรอสวนรอสวน
ได้
อ๋อกูว่า
เออไอ้เหี้ยไม่มีแต้มด้วยไอ้สัตว์
มาเข้ามาเข้ามา
มันจะปิดหลังไว้แล้ว เอ้าเฮ้ยนึกว่าตกละ
ชิบหายละชิบหายละ
อะไรชิบหายอะไรพี่อยู่ไหน
โอ้ยติดติดขาติดติด
ผมอยู่ดาดฟ้านะ ผมมันรู้อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยพวกเราที่ไหนแม่มึงเหรอวะ
มันรู้พี่ถอยมาถอยมาเดี๋ยวตาย
มันปิดกูน้องระวังข้างล่างระวังข้างล่างเออสอนสอนสอน
ไปเนี่ย เฮ้ยพี่ทำไมโอ้เยอะเลยถอยปะถอยปะ
ลองติดลองติด
ถอยมาถอยมา
เนี่ยมันนี่มันนี่ดอกนี่ดอกนี่
ไปเลยผมอยู่ชั้น4อ่ะไอ้ผมอยู่ชั้น3เฮ้ยหน้าไม้อยู่ชั้น3พี่
นี่กู
เดี๋ยวผมโจ๊กอยู่ผมโจ๊กอยู่เฮ้ยพี่สวยสวยสวยมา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 ปิดห้องไว้ปิดห้องไว้
เออรอรอรอนี่รอ
ไอสัตว์มึงเข้ามา
มาเท่ากับเดฟอะ เราอะ
เฮ้ยผมรอให้พี่รอปิดรถดิ
ไม่เป็นไร
พี่รอปิดรถตัวนึงดิ เฮียโดนรวบว่ะ ระวังนะพี่ เหมือนน้ำเอ้ยโอ้ยทำไมจะมาสัตว์
เฮ้ย ชิบหายแล้วระวังเลย
โอ้ปืนยิงยากจัด ผมหนีออกจากห้องแล้วนะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ชั้น4บันไดแดง พี่หน้าผมเลยมาไหมมาไหม
นี่อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูมึงอยู่หน้ากูมาดักหน้ากูนี่
ชั้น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 
ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองเหรอ
นี่อยู่หน้ากูนี่อยู่หน้ากูนี่อยู่หน้ากูนี่
อ่าฮะไม่ได้ไม่ได้พี่อยู่ชั้น3
นี่เอออยู่นี่อยู่นี่
ฮะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ไปดิพี่
เพื่อแตกอ่ะลงมาดิลงมา
ผมด้วยพี่ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลย ลองนะพี่มาตามหลังนะ
ที่หายแล้วกูร่วง
พี่ไหนชั้นอะไร
ไปนี่ไปนี่ ไปไม่ได้ไอเด็กที่ยังต้องไปคนนี้เออ
ชั้น ขอชั้นหน่อย
นี่อยู่ตรงชั้นนี่คือหน้าประตูนี่
อ๋อพี่โดดไม่ขึ้นหรอกขึ้นปะ
เป็นแบบ
ลองนะ นี่ไอ้จ๊อบเนี่ยพี่ ลองนะพวกหน้าไม้มันคมจัดเลย
เล่นเป็นอย่างนี้น้อง
โอ้ยิงไม่ค่อยจะโดนเลย
เออกูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ต้องเล่นมีดว่ะใช่ แต่เราแบบไม่พอไง สงครามไหมครับสงคราม 3S นี่ตกเซตละ600ป่ะพี่600-700
ประมาณนั้นน้องโดนเลี้ยงคากำลังขึ้นเลย
โอ้โห โคตรแพงเอาไงดีปะขึ้นดีกว่า จะตายปะวะ
ขึ้นไปก็โดนรวบดิน้องอยู่นี่ระวังเออไอ้พวกที่นั่นเล่นโอ้ยแม่กูโดนเพื่อนปิดโลกแล้ว
ใช่เหรอ ฮะ พันเดียวพันเดียว ที่นี่ใครเนี่ย รวบปะวะโอ้ยากมากเลยการที่จะเล่นอย่างงี้
ยากดิพวกเราไม่อยู่เล่นสองตัวดูเหมือนเสียฟรีอ่ะ
เนี่ยไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบอะ ใช่เหรอ ไม่เป็นไรพี่
เออไอ้พวกมันยากมากน้องโอกาสชนะ
นะ นอกจากเราจะแบบ ทุกเมตรแต่ทุกเมื่อกี้แบบมันยิงฟรีไม่ได้เลยถูกไหม
ยิงไม่ได้ยิงต้องโดนตัวอื่นจิ้มอ่ะเหี้ย
เนี่ย ออกขึ้นไปเรื่อยๆกัน พี่เล่นสไตล์พี่อะไรก็ได้ ชายใหญ่
สบายเดี๋ยวพี่ลอยตึกนู้นแล้วกันไม่ไหวบอก อ๋อไม่ได้ กู ยาหายไปไหนละ
อ่ะอยู่ชั้นสี่ บันไดแดง
โอ้รีบเลย รอกูบอกเลยเนี่ยอ๋อรอนี่นี่นะกูนะกูนะกูแล้ว
เออ ชั้นขอชั้นขอชั้น
นี่ชั้นนี้ชั้นนี้อ้าว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นะกูนะกูนี่ชั้นสองชั้นสองกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว รอไปไปไป มันล่อมันล่อ
นี่ มันล่อมันล่อมันล่อ
ที่นี่ใครเนี่ย โอ้ยเล่นยากมากเลยนะครับทุกคน
ที่ชาติจริงไอ้เนี่ย
มันรอบหลังวะ
ไม่เหมือนที่คิดเลย
ไม่เหมือนที่คิดเลย
ไม่เหมือนที่คิดเลย แตกไอ้ที่ต่ำแตกหนึ่งเหรอสวยปะ
สวยน้องเอ้ยสวยพี่
ฮะ เลิฟสิ
โอ
เลิฟมากจ้า
้ พวกผมไม่รู้จะเล่นยังไงเลยนะครับตอนนี้
อย่ารอนี่แบบรอจิ้มนี่แบบ
ได้ได้ได้ เอ้ยไอ้จ๊อบอะนะ
ที่หมดไม่สน
เอ้ยเราไปบันไดแดงไหมพี่แล้วก็ไปจิ้มไอ้จ๊อบตรงชั้นสี่เพราะมันชอบอยู่ชั้นเอาเห็นแล้ว
งั้นเอาหน้ากูนี่ไงเอ้ยกูรู้ปิดห้องกูปิดห้องกูกูโดนแล้วยาฮูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยพวกโง่ตาย
ตายปะ
เดี๋ยวกูหนีกูลอยฮะ เนี่ยหน้าไม้หน้าตัว
เห็นแล้วพี่
ยิงจิ้มตูดแม่งเลย นี่ไงมันหลังแหกไปหนึ่งไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรน้องชาย
ตรง ผมอยู่อีกฝั่งมาปะมาปะ
นี่จับไปหน้ากูจับไปหน้ากูไม่เห็นกูไม่เห็นกูได้ไง
เนี่ยไอ้จ๊อบหน้าผมอะ
จับหน้ากูดิ
ไอ้ หน้าตรงไหนวะ
ไอ้ที่เราไอ้ที่นี่ใครเนี่ย ไอ้ที่ใครไม่รู้เนี่ยไม่ใช่จ๊อบนี่มันแจ็ค
โอ้ยเฮียไอสัตว์โคตรแรง
งัดมันงงหมดเลยเนาะ
เออ
เออชัวร์กูเป็นคน
โอ้ยปิดโล่ใส่กูเฉยพี่อยู่ไหน
มันขึ้นมาเนี่ย
คงไม่ไหวนะครับตอนนี้น่าจะต้องเล่น
มันบอกว่าดูไหนเดี๋ยวมันถึงว่า ไปหาหนึ่งดีกว่าน้องเชื่อพี่บ้างไหม
ต้องไปหา1-1เอานะทุกคน safe zone คงไม่ไหวหรอก
ปิดห้องหาแม่มาไงพวกไข่
เฮ้ยชั้นหนึ่งตัวเดียวน่ะหน้าไม้โอ้แต่มันรอรวบอยู่นี่หว่า
ตอนไหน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 อันนี้ได้อะไรวะ
ไปไม่ไหวหรอกนะครับ safe zone ไม่ไหวนะครับเราก็ต้องมา1-1ชิวๆแต่ว่า1-1กันเองนะครับแพ้ก็ลงชนะก็ลง
มา อีกต่อไปเลยเออใครก็ลงมึงรอลงเลย
มา นั่นแหละถามไม่แตก
เฮ้ยปืนกู damage ตั้งเยอะเหี้ยแพ้ได้ไงไม่เอาไม่เอาไม่ลงไม่ลง
<laughs> นั่นแหละไหนดูขอดู damage หน่อยดิ
ยี่แต่ก็คุมดืดไอ้เหี้ย
อะไรอะ damage 1,500โอ
มันยิง้ช้ามันยิงช้า
อะไรกันบ้าล่ะ อันนี้พี่ไปไหน
ไม่ได้ พี่เองพี่เอง
นะครับพอเอาสัก3 ตานะครับทุกคน
เว้ย นะครับ
เอามา อะไรอ่ะ
เจ้าของร้านเห็นคุณไม่ด่าแน่เลย
<laughs> แบงค์อันนี้อะไรแบงค์นาเล่เล่นอย่างนี้เหรอครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเพิ่งตื่นนะ
โอ้ยไม่เกี่ยวนะมา เฮ้ยอย่างโกง
ป่วยเนี่ยเพราะน่าเกลียดเลย้แพ้ได้ไงที่อายว่ะ
โอ เอาโกคูไปเอาโกคูไป
ไม่ครับไม่ครับไม่จำเป็นไม่จำเป็น
เอามา
เฮ้ยก็คุยกันมา
มา ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่อึดนะครับ เฮ้ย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 สะบัดได้ไงอ่ะ
กูเก่งไง
มา โอ้ยมา ไม่ไหวละ อุ้ย
อืม
เฮีย เอาเรื่อง
ร่างทองกูมาว่ะ
เอามาร่างทองร่างทองเหรอ
ไหนเนี่ยแบงค์แบงค์เป็นไร
เป็นคน กูนั้นเรียกไหม
ร่างทองเหรอร่างทองเหรอ
เนี่ย
เหมือนมันหนึ่งหนึ่งกันเล่นๆนะครับตอนนี้
กูกระดูกหลุดเลย
แบงค์มีอะไรเรียกกูทำไม
ร่างทองเหรอ
โอ้โหปืน
นาเลส
ร่างทองเหรอ
แรงอ่ะไอ้เหี้ยปืนแรงอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
เว้ย
มาครับ
นาเลส
ปืนว่าไงเพื่อน
มาครับมาครับ
เรียกทำไม
เรื่องวอซีเลย
เซิร์ฟอะไร
แต
จ้า
กโอ้อะไรอ่ะ
เหี้ยขอเล่นปืนนั้นเลยขอเล่นปืนนั้นเลย
เอา มาตาสุดท้ายนะครับ
เซิร์ฟอะไรเล่น
อะไร
จะปิดคลิปแล้ว
เซิร์ฟอะไร
วะ
นะครับมา ขอ
บอกเลย
ถามว่าเล่น
อนุญาตนะครับ
ตอนเนี้ยกูไม่แพ้
เซิร์ฟอะไร
มา
เอาเฮ้ย
ว่าไงเพื่อน
เล่นเซิร์ฟอะไร
เฮ้ย
เปิดพีคิทำคลิปอยู่
อันนี้พี่วะใช่ครับขออนุญาตใส่โกคูนะ
ซีคิกหรือพีสิบแปด
แต่กูใส่ไปไอ้เหี้ย
ครับ
โอ้ยเอสกูแตกสองเซตตอนเช้ากูเลิกเลยแบงค์
มานะครับตาสุดท้ายนะครับสุดหล่อ
มาได้เพื่อนโง่อะ
ก็ 300ก็ดีกว่าคนหกไอ้เหี้ยที่มึง3
นะครับ
NSR แตกหรือไม่เอ้ย3S แตกหรือไม่พูดเลยนะแบงค์ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
เราจะพูดแล้วน่าคิดว่าอายเขาเลย
ฮะ
<laughs> มาอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
มันจะปาก
มา
ไอ้เหี้ยดิเข่ากูหมดเลย
โอ้ยโอ้ยอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออไม่ต้องแอคอะ
มา
อัด เฮ้ยไม่เก็บได้ไงวะ
เอาแบงค์นาเล่โอ้ทำอะไรเนี่ย
นี่ปืนกูกันห้างแล้วนี่
เฮ้ย
อืม อืม
ผมจัดแต่ไม่เท่าไหร่มา
เออ รู้มือรู้มือไอ้เหี้ยไม่มีใครกูบอกเลย
มา
ว้าย
เฮ้ย
ตัวกูเซ็ตโคตรอื่นเลยครับพี่
ไม่เกี่ยวครับชนะแล้วนะ เอ้า เอ้าเอ้าเอ้า
เอาได้เลยเอาเป็นไรอ่ะ
เอ้าเอ้าเอ้า
กูบอกไปเองไอ้เหี้ย
จอ300หรอจอ340หรอ
เออเออเออ
เอ้ย 360 นี่หว่า
นี่มึงรู้เลยมึงรู้เลยแป๊บนึง
มาดิครับ เอ้ยยังครับยังครับมา
อ๋อ
เล่นต่อไม่อัดคลิปก็คือจัดหนักเลยดิขนาดนั้นเลยเหรอเองเก็บกดเยอะขนาดนั้นวะ
เป็นไรมาเล่นไหนโอ้เล่นยังไม่หมดเลยแป๊บนึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามามา
หัวใหญ่เลยเหรอ
นี่นะ
มา
แต่ดีเลย
เอามา
มามา
โอ้ยยังไม่โดนเลย
อืม
มามามาเราจบคลิปกันเท่านี้ดีกว่ามาฮึบ
มาไอสัตว์มาจบเลย
มาสุด
มันมีตลาดเหรอวันเนี้ย
เอ้า จบคลิปไม่ใช่หรอ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรจบคลิปอะไรไอ้เหี้ย
<laughs> ตั้งโลกไหม
เอามาโนโลเลยมาโนสนโนแคสอะ
มา เอ้า
เอาต้องลงไหมอ่ะ
ทำไมปั๊มยาหลังอ่ะเอ้า
เอาไอ้เหี้ยเพชรอึด
อ้าวโหแตกนะ
อุ้ย
ไม่เกี่ยวครับ
อุ้ยมา
เมื่อกี้อ่อนให้นะ
ไอ้เหี้ย
มาวัน1-1สนุกกว่าเซฟโซดิก ตาย
อู้นอกโซน
<laughs> ทำไรอ่ะ
ติดตลกติดตลก
มาครับ
เป่าพี่
มาครับ
ชิปไหวสั่งชิปไล่กับมึงไล่กูไล่กูไม่เป็นไอ้ใจไล่อย่าไล่
มาดิ เอา เอาอย่าไล่โอเค
แบงค์แชร์จอแบงค์แชร์จอแบงค์
เดี๋ยวก่อนเราดูในคลิปเลย
ไม่เอาเพื่อนเห็น
อุ้ย
นี่ไง
จอ
อะไรวะเนี่ย
จะโดนไปเดียวแค่นั้นแหละ
ทำไมคมจังอ่ะ
เออรู้ตัวอยู่ไม่ต้องพูดเยอะ
เฮียอะไรไหน
โอ
เอ้ยไม่วัดเลยนี่โง่
้อ้าววัดเลยนะมาจบคลิปเลยฮึบ
วัดชุดเข้าโซนวัดชุดเข้าโซนนี่ที่อ่ะ
มาไม่ไหวแล้ว
วัดดิวัดดิ
วัดแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
อะไรครับมาดิ
กินอะไรไหมเดี๋ยวกูสั่งให้
นี่โคตรสุดเลยครับอาร์เซนอลเนี่ย
มามา มาครับ เฮ้ยพลาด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 เลย
ไม่สนไม่สนสิ เฮ้ย
เหี้ย
เป็นเฮียอะไรเขาไม่ปล่อยมึงไว้คนเดียวให้มึงนั่งอะไรกลับมาก็ได้
มา มา
กูละ เดี๋ยวกูมาแบงค์วันนึง
อัดอัดอัดแมวแมวอุ้ยติดโล่อุ้ยแมว เฮ้ยขอแก้มือขอแก้มือ
ก็วันนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะ330นะครับ
แมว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 จุ๊บ แมวแมว
ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย